ค่ะ ร้านแหม่มสติ๊กเกอร์ลำปางนะคะ คันนี้มาใส่ โชคฝากระโปรงหน้านะคะ ตอนนี้ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นโชคฝากระโปรงหน้าคู่ เปิดที่สุดเลยค่ะ สุดแล้วเนาะ ก็ปล่อยมือได้นะคะ โชคมันจะค้ำไว้เองเลยนะคะ เวลาปิดก็ปิดง่ายๆค่ะ ดันมันลงมาเฉยๆนะคะ เรียบร้อยนะคะ คันนี้ใส่ซุ้มล้อด้วยนะคะ ซุ้มล้อด้านในรถ เห็นไหมคะ มันมืดไปหมดเลย เห็นไหมคะ จะปิด กันฝุ่นด้านในนะคะ ด้านหลังอาจจะเห็นชัดกว่า นะคะ ใส่ให้เรียบร้อย ซุ้มล้อด้านในนะคะ กันขี้โคลนเข้านะคะ ถ้ารถ อันนี้รถที่ใส่แล้วเนาะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้ที่ยังไม่ได้ใส่ มันก็จะเป็นโล่งๆแบบนี้นะคะ ใส่ถ้วยมือเปิดครอบไฟหน้าไฟท้ายนะคะ สนใจสินค้ารุ่นไหนก็ inbox มาถามแอดมินได้นะคะ หรือโทรมาที่ร้านก็ได้ค่ะ 054-218418 ร้านเปิดทุกวันจ้า แหม่มสติ๊กเกอร์ลำปาง สวัสดีค่ะ